ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม TROLLFACE Quest ค่ะ อยู่ในด่าน TrollTube มาเริ่มกันเลย เท แบบแบบเอลเอลวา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 ย <laughs> โอเคค่ะ มาอยู่กันที่หน้า TROLLFACE Quest TrollTube นะคะ มีเด็กเนิร์ดคนหนึ่งนะคะ ใส่แว่นกำลังจะเล่นเกมแล้ว โอเค เริ่มเลย อ่า วันนี้ผมจะต้องเล่นเกมให้ได้ โอเคค่ะ เพ แก๊ก วู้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 โอ้โห ผีมาดึงตัว เข้าไปในเกมแป๊บ อืม อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เกมนี้ง่ายมากเลยได้เนี่ยแค่คลิก คลิก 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 เอ๊ะ มันต้องมีอะไรน่ากลัวแน่เลยกันว่า โอ้ยไม่กล้ากดอ่ะ อึบ อึบ ฮึด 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 ไอ้บ้า เดี๋ยว ผ่าน <laughs> เดี๋ยว โอเคผ่านด่านต่อไปนะคะ เรามากินขนมกันเถอะ มันคืออะไรเนี่ย ลูกสนใช่ไหม เรามากินกันเถอะนะ อ่ะป้อน อ่ะป้อน แล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวนะคะ ป้อนเรา ป้อนมัน ป้อนเรา ป้อนมัน โอเค อะไรอ่ะ อ๋อ ได้ไม่เท่าเทียมกัน โอเค เอาใหม่ ป้อนมันก่อน กระรอกน้อยกินซะนะลูก ขอฉันกินมั่ง กระรอกน้อยกินซะ อ่ะขอฉันกินมั่ง เอ๊ะ แล้วอีกลูกหนึ่งมันเอาไงนะคะ อ่ะไม่ใช่ <laughs> ฉันได้กิน ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวนะ ลองให้เรา ให้เราดูแล้วกัน กระรอกน้อยกินซะ ยำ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  กระรอกน้อย ยำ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  แล้วก็ให้เราทีนึง ยำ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  โอ้โห โอ้ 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 my gosh <laughs> เออบ้าน อันนี้ผมจะทดสอบโดยทำโทรศัพท์รุ่นบานาน่าลงไปปั่น โอ้โห รุ่นกล้วย <laughs> ไม่ใช่แอปเปิลโอเค เริ่มปั่น เอาไม่ผ่าน หรอ เดี๋ยวนะ เอารุ่นอื่นเข้าไปอีก อืม นี่ไงมีสามสามหนึ่งศูนย์ เฮ้ย เลิศ เอาสามสามหนึ่งศูนย์ใส่ไป ปิด ปิด อ่ะ ปั่น ปุ้ม นี่สามสามหนึ่งศูนย์ยังอยู่ เลิศมากค่ะ next level โอ้ยจะให้ผมมาขี้ตรงนี้เลยหรือ ใช่นายต้องขี้ตรงนี้ <laughs> นายต้องขี้ตรงนี้ <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้โห โดนดูดไป อ้าวไม่ผ่าน อือ อือโอ้ย แล้วไงอะคะ นี่โอ้มียาด้วย
กินยาไปซะ
เราไงต่อกดกดชักโครกเอากดไม่ได้แล้ว โอ้โหตดทำลายล้าง
ว้าวนายานแคท ลัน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 ดัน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 
<laughs> โอ้ยนายานแคทน่ารักเชียว ออกเป็นตดเลย โอเคผ่านแล้วค่ะ โอ้สวัสดีค่ะฉันเองฉันจะต้องมาทำลายตึกนี้ให้ได้ปัก ปัก
บัก อะไรเนี่ยทำไรไม่ผ่าน
เอาไม่ผ่าน เอ๊ะมันต้องมีอะไรอย่างอื่นไหม โอ้โหคลิกไปทั่ว เฮ้ยดาวดวงนี้ไง ดาวดวงนี้ดูผิดปกติ
จิ้ม
โอ้โห
เย้ ทำไรได้
โอเคค่ะ
วันนี้ผมจะมาหาขยะไปกิน
เอ๊ะเอาไงดีคะเนี่ย
แม่
เอ้ย
เฮ้ยมันจะยิงฉัน
อ้าว <laughs> โอเค แล้วก็ไงต่อ เฮ้ยนี่ไงหัวลงได้ฮึบนี่ อ้าวไม่ใช่ หัวลงหัวลงอ้าวต้องเอาแมวขึ้นมาก่อนหัวลง อ้าว
รักจังเลย
โอเคผ่าน <laughs> สวัสดีครับผมเป็นดีเจหน้าใหม่นะครับผมจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับในวันนี้เอ๊ะนี่ไง ไขแป๊บนี่ไม่ต้องร้อง
พังไปเลย
อ้าวไม่ผ่านเฮ้ยแล้วยังไงอะเดี๋ยวนะ
ผมจะมาร้องเพลง
เอ๊ะยังไงคะเนี่ย เอ๊ะ อ๋อหูเป็นน็อตเดี๋ยวนะ
โอ้โหครับแป๊บ
โอเคค่ะผ่านแล้วปะเนี่ย
เย้ด่านต่อไป
โอ้โห โอ้โห โอ้ยหัวเราะ อ่าสับให้หมด ใส่ลงไป yes เอ้า
สับให้หมดวันนี้ผมจะมาสอนทำอาหารสูตรใหม่ใส่แตงกวาไปมะเขือเทศไปแล้วก็พริกหยวกพอใส่ลงไปแล้วแล้วก็ อ่าแถมขี้มูกลงไปหน่อย แดกไปซะโอ้โหอร่อยมากเลยนะเนี่ยอร่อยมาก
ผ่านแล้วโอเคค่ะ อันนี้คืออะไรอะ slow mo อ๋อเป็นกล้องแบบ slow motion อ่ะ ถ่ายซะ อ้าวไม่ผ่าน ยังไงอะคลิกอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนะคะ ถ่าย นะนี่ไงกด play ฟึบ ฮ่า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 เป็น slow motion โคตรเกรียน ด่านต่อไป อึ๊บ โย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  โอ้โหเอาน้ำแข็งราดตัว เดี๋ยว
วันนี้ผมจะมาเอาน้ำแข็งราดตัวนะครับ
เอ อันนี้คืออะไร ยำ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  อ่าไม่ผ่าน เอ๊ยยังไงคะเนี่ย นี่ไง อ่า เรียบร้อย โอ้โห โดนแกล้ง อ่ะ
จะน้ำแข็งราดตัวนะครับ กลายเป็นขยะ สมน้ำหน้า
อ้าว จบแล้ว โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะคะ มีสิบด่านเอง ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย